สวัสดีครับ อยู่กับผม เอ็ม อาร์ บี ยู เค นะฮะ เราอยู่ในเกม Son of the Forest ก็ จริงๆก็เล่นไปก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วนะครับ แล้วกลับไปเช็คไฟล์ของตัวเองก็ปรากฏว่า กระตุกมากๆเลยครับ ก็เลยเปลี่ยนวิธีการแปลงไฟล์ของ โอ บี เอส เนาะอืม ก็เลยต้องทำให้ต้องอัดใหม่นะครับ เพราะงั้นก็จะมีหลายอย่างที่ผมอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นตกใจอะไรนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไปเล่นกับพวกพี่บูมมาแล้วด้วยนะครับ ก็ ในส่วนของ multiplayer นะครับ อาจจะเล่นอาจจะลงช้ากว่าตัว single player นิดนึงนะครับ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถ คอมเมนต์นะครับ ให้ความรู้ไว้ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ ไปเริ่มเกมเลยดีกว่า นำมาพอนะ เกาะ ที่ดูเหมือนกับเกาะธรรมดา แต่กลับแฝงความลี้ลับไว้มากมาย และที่นี่ ก็คือที่ที่ภารกิจของพวกเราเริ่มต้นขึ้น ใช่ ไอ้ป่าที่ดูน่าสยองนี่แหละ สามสิบเอ็ดสัปดาห์แล้ว ที่ครอบครัวพัฟตันได้หายตัวไป และนี่ คือกลุ่มคนที่เราต้องตามหา เอ็ดเวิร์ด พัฟตัน ซี อี โอ ของพัฟตันคอร์ป และเป็นสามีของเบลล่า พัฟตัน พ่อของเวอร์จิเนีย พัฟตัน ผมกับทีมของผม ได้ถูกมอบหมายให้มาตามหาตัวพวกเขา แต่ก็ไม่รู้เลยว่า มีอะไรบ้างที่รอเราอยู่ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เรามี ตามจุดที่ mark เอาไว้ ว่าอาจจะเจอพวกเขา เอาละ ถึงเวลาเริ่มภารกิจแล้ว ฮะเสียงปืนกันเลยเฮ้ย ว้าเออ อ่ะทุกคน จับจับไว้ก่อน เฮ้ย อ่ะ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เควิน ดูเหมือนว่าเพื่อนเราอีกคนนึง จะเสร็จแล้ว เฮ้ยเออ บ้าเอ้ย แม่งเอ้ย แกเป็น ใครวะ อย่านะเว้ย ที่ไหนวะเนี่ย อีเวนนั่น ยิงฮอเรางั้นเหรอ เออ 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 เก็บเฉพาะ ของที่จำเป็นแล้วกัน ใครวะนะ โอ้ยเควินยังไม่ตายเหรอเนี่ย สาย ลุกขึ้นมาก่อนนะ เป็นยังไงบ้างวะเนี่ย ดูหมดสติจะไม่อยู่กับตัวเลยเฮ้ยพวก เฮ้ย ชิบหายแล้ว หูหนวกเลยเหรอเนี่ย แม่งเฮ้ย เพื่อนเอ้ย มองหน่อยเว้ย เออ อย่างนั้นแหละ ได้สติแล้วสินะ อ๋อ เวรเลยคงต้องสื่อสารกันผ่านทางนี้ไปก่อนสินะ ตามฉันมานะพวก โอเคอย่างน้อยแกก็ยังอ่านไม่เข้าใจสินะ Emergency Pack เหรอ กล่องฉุกเฉิน เปิดเฉพาะตอนที่ฉุกเฉินเท่านั้น นี่แหละโคตรฉุกเฉินเลย ขวาน จัดกระเป๋ากันหน่อยดีกว่า ใช้มีด ไม่มีกล่องที่ไม่มีส่วนที่สามารถใส่มีดได้เลยฮะ เอาละ เควินนายช่วยฉันหาของมีค่าหน่อยสิ อะไรที่พอจะใช้ได้โอ้ยาเหรอเยี่ยมเลย รู้สึกว่าฉันบาดเจ็บอยู่ด้วย เอาละก่อนอื่นก็ต้องหาของที่ใช้ได้ก่อนแล้วนะ ว่าแต่ไอ้เวรนั่นที่ยิงเรามันใครกัน แล้วทำไม มันถึงไม่ฆ่าเรากันนะ เรื่องนี้มันชักจะไม่ธรรมดาซะแล้ว โอเคพอที่จะมีของที่ใช้การได้อยู่บ้างมีกระสุนอยู่ตรงนี้นิดหน่อย มีขนมด้วย แล้วก็มีซีโฟ อาจจะได้ใช้ในอนาคตนะ ป้าจริงที่มีเรารอดกันแค่สองคนหรือว่าเควิน โอ้ย พูดไปมันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี หูมันหนวกซะแล้ว เอาละเควินแทนที่จะอยู่ในที่หนาวๆแบบนี้นะ ลงไปข้างล่างกันดีกว่าไว้พวก เควินโว้ย โอ้ยท่าวิ่งเหยาะแหย่ซะจริง ที่สุดหายไปแล้วจริงแล้วเนี่ย เอาละ อย่างน้อยคงต้องหาทรัพยากรแล้วก็ ทำที่พักอาศัยชั่วคราวกันไปก่อนนะนะ <coughs> โอเค ที่กันฝนแบบง่าย เรามีผ้าใบแล้วก็แค่หาไม้เท่านั้นเอง แต่ว่า ถ้าต้องอยู่บนนี้ตอนกลางคืนแล้วก็ฉันว่าไม่ work แน่ๆเลย ตามมานะสหาย ต้นไม้ต้นนี้น่าจะใช้ได้นะเนี่ย พอให้ได้กิ่งไม้อยู่ เอาละเควินฉันมีเรื่องให้แกช่วยแล้วล่ะ ไอ้เวรนี่ เดินไปไหนของแกวะ โอ้ ขอไม้หน่อยนะ หาไม้นะเพื่อนแล้วก็ตามฉันมา โอ้ ปุ่มไม้พวกนี้เล็กเกินไปกว่าจะให้กิ่งไม้เรา อ๋อโอเค เควิน อ่าชิต พวกเอ้ยพอได้แล้วนะ ตามฉันมา นี่นายแกจะไม่ หยุดเก็บแล้วหรือยังไงวะ เหมือนจะสูญเสียความทรงจำหรือว่า ความคิดไปด้วยทีนะ โอเค น้ำเหรอ โอเคอย่างน้อยมันก็สะอาดพอที่จะกินได้ ถึงมันสะอาดพอแต่สถานการณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดีนะ เควิน โอ้พระเจ้าแกหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย เปิด จี พี เอส เอาละ ตามตำแหน่งที่ตั้งนี้ ข้างหน้าเรามีถ้ำอยู่ เควิน ส่วนเควินอยู่ข้างบนสินะ กำลังหาทางลงมาอยู่สินะโอเค วันนั้นก็น่าจะมี จี พี เอส เหมือนกันเพราะงั้นไม่น่าจะเป็นห่วงอะไร ก้อนหินงั้นเหรอ คงได้ใช้สินะ แง่ละคงได้ใช้อยู่แล้วล่ะ What the fuck อะไรวะน่ะ นั่น นั่นคนเหรอ นั่นบ้าอะไรวะน่ะ ว้าว เควิน แกเห็นนั่นไหมวะ ข้างหลังพวก ที่นี่มีประชากรมนุษย์ด้วยวะ โอเค ฉันว่าเหตุการณ์มันเริ่มจะแปลกๆแล้ว นี่ครอบครัวพักสั้นกลายเป็นแบบนั้นไปแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วบนเกาะนี้ มีพวกนี้อยู่กี่คนกันวะเนี่ย ดูเหมือนว่าหลายๆอย่างในเกาะนี้จะวิปริตไปหมดแล้วนะ บ้าจริง ฉันไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยว่ะ เควินอยู่ไหนวะเนี่ย บ้าเอ้ย ตะโกนไปมันก็ไม่ได้ยินอยู่ดีนี่วะ โอเค โอ้เพื่อนเอ้ย ฉันคิดว่าแกโดนมันจับลากไปกินซะแล้วอ่ะ โอเคเควิน ข้างหน้าเรามีสัญญาณบางอย่าง ไม่ไกลมากแต่ว่า ตอนนี้มันบ่ายหนึ่งครึ่งแล้วว่ะ ฉันว่าเราน่าจะต้องหาที่พักก่อนอ่ะ ควรจะเป็นที่ที่ใกล้แหล่งน้ำฉันว่านะ เอ๊ะ อะไรวะน่ะ ก้อนหินงั้นเหรอ ก้อนหินสินะ โอ้บ้าจริงป่าที่จะทำฉันเป็นบ้า ฉันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เอาละ ฉันคิดว่าแค่ขวานนี่คงไม่พอแน่ๆเลย ถ้ามีหอกไว้ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ อะไรกัน เมื่อกี้เหมือนสัญญาณไม่ดีเลย หวังว่า จี พี เอส เราจะมีแบตมากพอนะ โอเคเควิน ฉันว่าเราควรจะไป ที่บ่อน้ำบ่อใหญ่ทางนู้น ที่ที่แม่น้ำหลายๆสายมาบรรจบกัน ฉันว่าเราควรตั้งที่นั่งเป็นรกรากแล้วนะ เสบียงที่เหลืออยู่ก็เหลืออยู่ไม่มากแล้ว เฮ้ย ฉันเกลียดการล่าสัตว์จริงๆเลย และในขณะที่ เควิน ก็มีอะไรแปลกๆ อยู่ในป่านี้ด้วย เอ้ยพวก อย่าเข้ามานะเว้ย ฟังภาษามนุษย์ออกหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยคุณ ทำไมลงไปเดินสี่ขาแบบนั้นล่ะวะ บ้าจริงน่าสยองเป็นบ้าเลย ไอ้คนพวกนี้ทำฉันขนลุก ว้าว บ้าอะไรวะน่ะ เอาละฉันไม่อยากอยู่ในป่าแบบนี้เลยฮะ ในที่ที่ ไอ้คนพวกนั้นกระโดด ไปตามต้นไม้ได้เนี่ย เอาละ ผมว่าเควินจะไม่ถูกมันจับลากไปกินนะ รู้สึกได้เลยฉันกำลังเสียสติ ฉันต้องการที่โล่งๆในการสร้างที่อยู่ โอ้ชิต ไม่เอาสิ มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย บ่อน้ำใช่ไหม โอ้ เป็นบ่อน้ำที่ใหญ่ซะด้วย ดูดีแฮะ แต่มันอยู่กลางป่าเลยนี่สิไม่สบายใจเลยแฮะถ้าเกิดต้องตั้งรกรากอยู่ในที่ที่คับแคบแบบนี้ แถมยังมีไอ้ตัวบ้าพันนั้น ไม่สิเรียกเป็นตัวคงไม่ได้ ไอ้พวกบ้าแบบนั้นเพ่นพ่านอยู่ด้วยสิ แต่ดูเหมือนมันจะตามฉันมาแล้วเนี่ยเควิน มึงไปไหนวะเนี่ย มาขอโทษนะกวางน้อย ฉันต้องการอาหารว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าด้วยอย่าด้วย เฮ้ยคุณ เออกูเห็นนะ แล้ว พวกนายคิดจะเก็บทิ้งไม้ไปเลยเหรอ ไป ชู ออกไปนะเว้ย ว่าให้คุยไม่รู้เรื่อง ได้แต่หวังว่ามันจะไม่โจมตีเรานะ ไอ้เวรนี่เป็นใครกันวะ มันตามเราทำไมวะเนี่ย โอเคจริงๆก็ใกล้จุดหมายแล้ว บ่ายสามเขาให้แล้วเราเสียเวลาไม่ได้ กล่องนั้นเหรอ Energy Bar เยี่ยมเลย แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นจะได้อะไรมาเพิ่มอีกอันนึงนะฉันดูไม่ทันอ่ะ แคมป์อย่างนั้นเหรอเนี่ย คนประเภทไหนอยากเข้ามาตั้งแคมป์ในป่าแบบนี้กันวะเนี่ย ดูเหมือนจะถูกรื้อยับเลยฮะ เฮ้ย อะไร ไอ้คุณ ไม่แกน่ะ ชู ไล่ก็ไม่ไป landscape เหรอ หัวเราะอะไรวะ คิดว่าตลกมากหรือยังไงกันน่ะ รู้สึกว่าเป้าหมายของเราอยู่ไม่ไกลแล้ว แต่มันก็ใกล้มืดโอ้บ้าเอ้ยมันมีมากกว่าหนึ่งคนเหรอเนี่ย บินมาได้ด้วยมือเปล่าแบบนี้ อย่านะเว้ย สามคนเลยเหรอ เควิน เสียงเหมือนผู้หญิงเลย มีผู้หญิงด้วยงั้นเหรอ หรือว่า เวอร์จิเนียเขาจะเป็นแบบนี้ไปแล้ว โอเค เป้าหมายคือตรงนี้ เดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวเว้ย มาร์กตรงนี้เหรอ โอ้ รถงั้นเหรอ คืออะไรอ่ะ โอ้ เควิน งานหยาบแล้ววะ ดูเหมือนว่างานนี้เราจะต้องขุดถ้ำลงเหมืองกันแล้วล่ะ แต่ไม่ใช่ ในบ่ายสี่โมงแบบนี้แน่ แล้วเควิน จากข้อมูล มีชายหาดอยู่ข้างหน้า ฉันว่ามันโล่งพอที่เราจะตั้งรกรากตรงนั้นได้ น่าจะดีกว่า อยู่ในป่า เอาไปพวกหลอนๆพวกเนี้ยนะ โอเคอย่างน้อยเควินก็มี จี พี เอส หมอนั่นยังตามเราได้อยู่ ถ้าเราวิ่งไปเลย สุดท้ายแล้วยังไงเควินก็ตามเราเรามาทันอยู่ดี ปัญหาคือไอ้พวกเพี้ยนที่ตามเรามาอยู่มากกว่า ต้องการอะไรกันนะ เหมือนว่าจะสูญเสียความเป็นคนไปแล้ว เหลือแต่สัญชาตญาณอะไรอย่างนั้นเลย โอเคเควินกำลังตามเรามา มันก็ก็เป็นทหารแล้วนะ คงไม่น่าห่วงอะไรมากหรอก นะตรงนี้กินได้ไหมเนี่ยลองชิมสิ อ๋อไม่เลว ถือว่าใช้ได้ ตรงนั้นดูไม่แย่ฮะ เอ๊ะ นั่นแพ้นี่นะ บ้าจริงถ้าไปดูตอนนี้แล้วก็ ขากลับมาได้มืดแน่ๆ โว้เควิน ตอนนายวิ่งมาหัวใจฉันจะวายนะ อะไรกันวะนั่น สุมไฟเหรอ โอ้ เดี๋ยวเขาว่ายังไงกันวะเนี่ย เควิน แกหายไปไหนอีกแล้ววะ อ๋อโทษที ฉันลืมไปว่าแกแบกของอยู่อ่ะคงลงมาแบบที่ฉันลงมาไม่ได้สินะ กระเป๋าแกหายด้วยนี่หว่า โอเค ตรงนี้ก็ดูไม่แย่นะ อย่างน้อยๆมันก็น่าจะขึ้นมาจากทางผานี่ไม่ได้นะ ไม่คิดว่าแบบนั้น เอาละ อย่างแรกที่พักนอนแบบง่าย เฮ้ย ใครวะน่ะ วะ ดูมีสติปัญญา เอ้ยคุณ เดี๋ยวนะ สามขากับสามแขนอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า ลักษณะแบบนั้น เวอร์จิเนีย นั่นหนูหรือเปล่าน่ะ เฮ้ย ทำไม เธอถึงได้มีสามขาสามแขนได้วะเนี่ย เฮ้ยเวอร์จิเนีย เฮ้ย ไม่ต้องหนีไปก็ได้มั้ง โอเค เอาละพวกเควินฉันคิดว่าเธอน่าจะเอาตัวรอดได้ละ ยังไงยังไงซะ เธอก็มีแขนช่วยมากกว่าเราอยู่แล้ว ที่นอนแบบง่าย โอเค เราได้ที่พักนอนแล้วเว้ยเควิน ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีแล้วกันนะ มันคงจะมืดเกินไปถ้าเกิดเราไม่มีไฟสินะ ในป่าที่คนบ้าพวกนั้น เดินแบบนั้นอยู่ด้วยแล้ว น่าขนลุกเป็นบ้าเลยวะ อ๋อ ก็จะมีก้อนหินอยู่ด้วยล่ะ What the fuck อะไรวะเควินเห็นอะไรอ่ะ โว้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 เสียงอะไรวะน่ะ เควิน ไอ้พวก อย่าเข้ามานะเว้ย เควิน ลงมาทำอะไรข้างล่างวะ หาไม้เหรอ บัดซบเว้ย คืนนี้คงเป็นคืนที่ยาวไกลสินะ